สวัสดีค่ะ ช่อง pattra kun Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าว ข้าวผัดไข่ค่ะ นะคะเราก็จะมีสปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ทำด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำข้าวผัดก่อนนะคะ ทำข้าวผัดก่อนเมนูข้าวผัดก่อนนะคะ ข้าวผัดไข่ค่ะ สูตร ของคุณแม่จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะใส่ไข่ลงไปก่อน หอมแครอทนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาข้าวลงไปค่ะ ข้าวเยอะนะคะ เพราะว่า ทานกันหลายคน ข้าวผัดไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะหรอกค่ะ ค่ะปรุงนะคะ ปรุงค่ะ ก็จะมีเกลือ ค่ะไอ้ซอส พริกขี้ ฝาเขียวหรือฝาเหลืองก็ได้ ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อย น้ำตาล โรยด้วยหอม แล้วเมนูข้าวผัดไข่ นี่ค่ะ น่าทานนะคะ ต้องเอาจานมาใส่อีก เนี่ยค่ะเมนูข้าวผัดไข่ ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ กระเทียม แล้วก็กระชายก่อน ให้หอมก่อน ขออนุญาตใช้มือ เอากันเปื้อน ลงไป นอกจาก ผัดแบบนี้เด็กจะไม่ค่อยกินหมูนะ ถ้าแบบนี้จะไม่ค่อยกิน ชอบกิน ใส่ข้าวโพดอ่อน เนื่องจากว่าสปาเกตตี้เส้นเยอะมากเลย ก็จะมีแครอทเพิ่มสีสันนิดนึง น้ำมันหอย เนื่องจากว่า เส้นสปาเกตตี้เยอะ ค่ะ คงไม่ ไม่หวานหรอกค่ะเส้นมันเยอะ แล้วเส้นดูดน้ำด้วยนะ นี่ค่ะ ใส่เส้นลงไป เส้นลวกไว้ต้มไว้แล้วค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ขอชิมนะคะ ใช้มือค่ะโทษด้วย จืดนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น เลยเต็มกันแล้ว เราก็มาจัดจาน นี่ค่ะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ได้แล้วค่ะสปาเกตตี้ผัดขี้เมา มาทานไหมคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ก็เมนูสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ค่ะ แล้วก็ ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดไข่ค่ะ อันนี้คือเมนูทานคู่กันเดี๋ยวเราไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะคะ ต้มยำซุปเปอร์ใส่เนื้อไก่ด้วยแล้วก็ เห็ด ใส่เห็ดนางฟ้า เพื่อกันเลี่ยนนะคะ ต้มยำนะคะต้มยำน้ำใสสูตรใส่พริกเผาค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทานด้วยกันเลยค่ะค่ะคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆทำกับข้าวหาเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ